พระอินทร์นี่มีสัตบทเจ็ดประการ หนึ่ง พระอินทร์เป็นผู้เลี้ยงแม่ บิดามารดาพ่อ พ่อกับแม่นี่พระอินทร์ตอนที่เป็นชีวิต คนที่จะได้เกิดเป็นพระอินทร์นี่นะ เป็นท้าวมัฆวานเนี่ย ท่านผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลเนี่ย ท่านจะเป็นคนที่หนึ่งเลี้ยงมารดาบิดาโดยชอบ สองเป็นผู้ให้ทานเป็นนิจ สามเป็นผู้มีศีล สี่เป็นผู้มั่นมีจิตสงบ ห้าเมื่อเวลามีความโกรธเกิดขึ้น ก็จะระงับความโกรธนั้นทันทีทันใด หกก็จะเป็นคนที่ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรม มีพรหมวิหาร มีหิริอายชั่ว โอตตัปปะกลัวต่อบาป มีพรหมวิหารครองตน เจ็ดก็จะเป็นผู้สร้างถนน คำว่ามัคคมานพ มัคควานนี่ก็มาจากการที่ท่านได้สร้างถนนหนทาง พระอินทร์นี่ เวลาท่านได้บุญกุศลไปเกิดเนี่ย คนที่ได้สั่งสมบุญเนี่ย อย่างเช่นพระอนุรุทธ พระอนุรุทธน้อง ลูกพี่ลูกน้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้เกิดเป็นพระอินทร์มาก่อน ท่านเกิดลงมาในชาติที่เป็นพระอนุรุทธ มาตรัสรู้และพระนิพพานไป ท่านก็ได้สร้างสมบุญอันนี้ขึ้นไว้เยอะแยะหมด เนี่ยตระกูลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล้วนแต่เป็นตระกูลของบัณฑิตชนทั้งนั้น จะเกิดใกล้กันเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกพี่ลูกน้อง เพราะว่าสั่งสมบุญมาร่วมกัน ตั้งแต่นานมาก ปุพเพ จะ กตปุญญตา ได้สั่งสมบุญมาแต่ชาติปางก่อน บุญก็ไม่สูญหาย บุญก็เพิ่มเติมเสริมขึ้น นี่คือสิ่งที่เราจะได้เห็นว่า มนุษย์คนเรานี่ เกิดเมื่อตอนเป็นคนนี่แหละมาสร้างบารมีเหมือนพวกเราเนี่ย คนได้ถวายกลองหลวง ชื่อเสียงก็จะโด่งดัง คนที่ได้ถวายเสียงเนี่ยก็จะได้มีชื่อเสียง ปานประหนึ่งว่าเสียงคำรามของกลองฟ้าผ่าอย่างใดก็อย่างกลองคำรามอย่างนั้น เขาเรียกว่ากัมปนาทก็ได้ สีหนาทก็ได้ บรรลือเสียงดังสิงห์อย่างสีหนาท คนที่ได้สร้างบุญเนี่ย ทำให้ทานผ้าก็ให้ผิวพรรณวรรณะ ให้อาหารก็ชื่อว่าให้กำลัง เพราะนั้นน่ะโบราณกาลพระพุทธเจ้าท่านมีพระชนมายุอยู่ท่านเกิดมาเป็นที่พึ่งของชาวโลกจริงๆนะโยม พระพุทธเจ้าก็ดีพระปัจเจกเจ้าก็ดีพระอรหันตาเจ้าก็ดี ท่านเกิดมาเนี่ยท่านเกิดมาเพื่อพยุงโลก พดุงธรรม เพราะว่าสัตว์ผู้มีปัญญาน้อยไม่มีปัญญาได้จะเข้าเห็นธรรมรู้ธรรมได้เลย ไม่มีปัญญาเห็นธรรมรู้ธรรมได้เลยผู้มีปัญญาน้อยหมายถึงบารมีน้อย คนผู้มีบารมีมากคนผู้มีปัญญามากนั่นแหละจะเป็นผู้ที่มีบารมีเสริมเติม เพิ่มเสริมหนุนให้ คนที่มีบารมีนั่นแหละผู้ที่ได้สร้างสมบ่อยๆบุญนี่ญาติโยมคนที่ได้เกิดมาเนี่ย อย่างญาติโยมเช้ามานึกตั้งแต่วานนี้วันก่อนหลายเดือนก็มี นึกว่าจะมาทำบุญวันนี้วันนี้จะเป็นวันที่ข้าพเจ้าตั้งใจจะมาทำบุญถวายภัตตาหาร เตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานก็มีอาหารนี่ จะถวายพระยังไงทำยังไงได้บุญกุศล ใจมันเริ่มก่อนแล้วโยม ใจมันจดมันจ่อมันทำตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว จนเช้ามามาปรุงมาแต่งมาทำ นำมาถวายมานั่งรอ ใจก็อิ่มเอิบก่อนทำก็สบายใจเป็นสุขขณะทำในขณะนี้ก็เป็นสุขหลังทำบุญไปแล้วใจก็เป็นสุข มันไม่มีความที่จะมีจิตเศร้าหมองเลยมันยิ่งอยากจะให้อย่างเดียว จริงๆนะนิสัยโพธิสัตว์เนี่ยนะญาติโยม นิสัยโพธิสัตว์เหมือนญาติโยมทุกคนนะมันอยากจะให้อะ ให้นี่อย่างสมมติ พุทธเจ้านี่ท่านประเสริฐแท้ๆท่านสอนให้คนมีเมตตาจิตแผ่บุญให้อย่างสมมติ อาหารเนี่ยบางครั้งพระสงฆ์ต้องสงเคราะห์สงฆ์นะ อย่างบางรูปบางองค์เนี่ยอย่างเรื่องฤทธิ์เนาะ ตอนที่พุทธเจ้า เกิดแผ่นดินข้าวยากหมากแพง พระโมคคัลลาเนี่ยบอกว่า ขอนิมนต์พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตอุตรคุรุทวีปไปเอาง้วนดินมาขบมาฉันเถอะ พระพุทธเจ้าก็เห็นกับ มนุษย์ทั้งหลายว่าดูก่อน โมคคัลลานะ มนุษย์เขาทุกข์มนุษย์เขายากมนุษย์เขาลำบาก เราก็เป็นมนุษย์อยู่อย่างเขาอย่าไปเอาให้สุขสบายกว่าเขาไม่ดี เห็นไหม พุทธเจ้าท่านมีเมตตาถึงขนาดนี้ว่า ท่านจะอยู่ยังไงก็อยู่ได้เอาชีวิตรอดท่านไม่เห็นความสำคัญของชีวิตรอดเลย ท่านเห็นมนุษย์ทุกข์ท่านก็ทุกข์ ท่านก็อยู่แบบตามเหตุตามปัจจัยแล้วสิ่งทั้งหลายมันก็จะเป็นชั่วระยะหนึ่งเหมือนชีวิตวงจร จักรราศีในชะตาของท่านทั้งหลายเนี่ย เมื่อมันมีขึ้นมันก็มีลง เมื่อมันมีลงมันก็มีขึ้น แต่ตอนเนี้ย ถ้าสมมติชะตาเราตกเนี่ย ชะตาตก คนที่บางคนท้อแท้ไปโทษ โทษนั่นโทษนี่ โทษพระก็มี พระไม่ช่วยอย่างเงี้ย ตัวเองนี่แหละ เป็นผู้เริ่มทำ ไม่ได้ทำให้สิ่งที่ตัวเองป้องกันไว้ก่อน อย่างเช่นสะสมทรัพย์เนี่ย เขาไม่สะสมไว้ก่อน ในทรัพย์ภายในนี่โดยเฉพาะศรัทธาเป็นทรัพย์ ศีลเป็นทรัพย์ หิริอายชั่วเป็นทรัพย์ โอตตัปปะโกตบาปเป็นทรัพย์เนี่ย จาคะสุตะปัญญา 7 ข้อ พอเวลาจิตตกเอาแล้ว ไปฆ่าสัตว์ เราดูตอนนี้นะ พอคนที่มันฟุ้งเฟ้อเนี่ย อย่างเหมือน ผอ. อะไรนะ พอรายได้ไม่พอรายจ่าย ไปค้ายาบ้าอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็เลยกลายเป็นคนที่สั่งสมเอาบาปเข้าไปเข้าไปอีก แล้วผลที่สุดโทษปรากฏเรียบร้อยเลย ชีวิตทั้งชีวิตจบไปเลย เห็นนี่ไหม ยิ่งชะตาตก อย่าได้หวั่นไหว ต้องเข้าหาบุญเรื่อยๆ ต้องสั่งสมบุญขึ้นให้มาก คนที่ฉลาดเนี่ย เขาจะเก็บต้นทุนบุญกุศลแม้น้อยหนึ่ง เขาจะเก็บทุนบุญกุศลในทานในศีลในภาวนา เขาไม่กลัวหรอก เหมือนพวกเราญาติโยมนี่แหละ เก็บทุนบุญกุศลไว้เหมือนรู้แล้วว่าเรามีกรรมเป็นแดนเกิด อันเก่าเนี่ยที่เราทำไปแล้ว ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม กล่าวเท็จ ดื่มกินสุราเมรัย เราทำไปแล้ว อันนั้นช่างมันเถอะ แก้ไม่ได้แล้ว อดีตมันผ่านไปแล้ว เราก็มาทำปัจจุบันนี่ ปัจจุบันนี้แก้ไขได้ เราก็เริ่มใหม่ เราเริ่มแก้ไขชีวิตเราใหม่ เราเนี่ยเป็นผู้ที่อยากจะร่ำรวย เราต้องให้ทาน อยากเป็นคนมีกายบริสุทธิ์ต้องรักษาศีล อยากมีการได้เห็นสัจธรรม ได้พ้นจากทุกข์ ก็เจริญกรรมฐานภาวนา เรายิ่งทำยิ่งเจริญขึ้น เจริญขึ้น ผลแห่งบุญมันก็จะตามติดสนอง นี่บางคนพอชะตาตก กลับกลายเป็นซ้ำเติมชีวิตตกลงไปอีก หนักเข้าไปอีก นี่แหละ วิบากมันก็ตามทัน ตามทวง ตามจอง เจ้ากรรมนายเวร ตามทวง ตามทัน ตามจอง หลักของชีวิตเนี่ย พุทธเจ้าท่านใช้ให้เราดำเนินชีวิตแบบคงที่ อุอากสะ คาถาหัวใจเศรษฐี ขอให้ญาติโยมทำจำไว้ ท่องเอาก็ได้ อุอากสะ หัวใจเศรษฐี ใครอยากรวยทำตัวนี้ แต่ต้องรู้ความหมาย อุมาจากคำว่าอุฏฐานรักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความหมั่น อามาจากคำว่าอารักขสัมปทา ได้ทรัพย์มาแล้วต้องรู้รักษา อารักขสัมปทา เก็บไว้ให้ดี อย่าไปใช้ในทางที่เสื่อม การพนัน เที่ยวกลางคืน คบคนชั่วเป็นมิตร ค้าอาวุธ ค้ายาบ้า การพนันพวกนี้ไม่ดี เว้นทางฉิบหาย เพราะนั้นคบคนดีเป็นมิตร กัลยาณมิตรตา แล้วเลี้ยงชีวิตในทางที่ถูกที่ชอบ สมชีวิตา ถึงพร้อมด้วยความหมั่น อุฏฐานรักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษาอารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการคบคนดีเป็นมิตร กัลยาณมิตรตา และเลี้ยงชีวิตในทางที่ถูกที่ชอบ สมชีวิตา ถ้าใครทำอย่างนี้สี่อย่างได้ ดำเนินหลักตามนี้ คนนั้นจะพบกับความสุข ไม่มีลำบาก ไม่มีจนเด็ดขาด เพราะนั้นญาติโยมที่ได้ทำบุญมาในทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ก็ขอให้ภูมิใจได้เถิดว่านี่คือเรามาสร้างต้นทุน เรามาสร้างเหตุปัจจัยที่มันเป็นเหตุดีบุญดีกุศลดี ทุกวันเนี่ยมาสร้างสิ่งที่เจริญขึ้นกับจิตของเรา มันไม่หายหรอก ทรัพย์พวกนี้ถึงพร้อมด้วยการหมั่น อุฏฐานรักขสัมปทา หมั่นสร้างทานศีลภาวนา เมื่อเราหมั่นสร้างทานศีลภาวนา บุญก็เกิดขึ้น กุศลก็เกิดขึ้น สิ่งที่ดีๆ ก็จะตามเข้ามาในชีวิตของพวกเรา ไม่มีวันเสื่อม ไม่มีวันหาย แล้วผู้ให้ย่อมได้ ผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ จะไม่มีการขาดตกบกพร่องสืบไป เพราะนั้นวันนี้ก็เราจะได้โมทนาในบุญหลายบุญทีเดียวที่เพิ่มเติมเสริมหนุน โดยเฉพาะบุญใหญ่ บุญผ้าป่าทอดให้โรงพยาบาล สร้างวัดสร้างวา บุญที่จะได้ชักกองหลวงเข้าวัด ซึ่งน้อยมากที่ในปีปีหนึ่ง 10 ปีนี่ยังไม่ค่อยเห็นก็ ที่จะได้เห็นชักลาก ประเพณีชักลากกลองเข้าวัดเนี่ยน้อยมาก แล้ววันนี้เราได้มีโอกาสที่จะชักกองหลวงที่โยมชนิดาได้ทำบุญถวายคณะ พร้อมกับคณะมาสร้างกองหลวงถวาย พร้อมกันนั้นก็ญาติโยมมาถวาย ก็ชวนกันได้บุญ ต่อไปเกิดมาภพใดชาติใดจะเป็นคนเสียงดี เสียงกระหึ่ม เสียงกึกก้อง เสียงโฆสะก้องอยู่ในลำคอ กัมปนาท เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า เสียงที่มีฤทธิ์มีเดช เสียงที่เป็น กึกก้องกังวานสะท้านคนได้ยินแล้ว อย่างสีหนาทเดโช เดชของพระพญาราชสีห์ ปานใดก็อย่างเสียงกลองกระหึ่มกังวานปานนั้น เพราะนั้นเสียงมีฤทธิ์ มีเดช มีอำนาจเนี่ย เราฟังคนเนี่ยก็บุญอันนี้แหละ จะได้บุญอันนี้แหละวันเนี้ย ขอให้โยมเนี่ยปรากฏเกิดขึ้น อันนี้ผลนี่มันมีจริง อาตมาสร้างระฆังหลวงเนี่ย โยมไพศาลบอก ครูบา นี่พูดให้โยมฟัง อาตมาไม่ได้พูด ตั้งแต่วันสร้างมาอาตมาไม่เคยพูดกับใคร มาพูดให้โยมฟังหลายๆ คนพร้อมกันเนี่ย ต่อไปนี่นะ ข้างหน้านี่นะ ชื่อเสียงครูบานี่จะกระโด่งดังอย่างเสียงระฆังกึกก้องนะ แล้วมันเป็นจริงนะ วันเนี้ยมันเป็นจริงอย่างที่คุณไพศาลว่า แล้วโยมก็ดูเอาเถอะเนี่ย เทวดาติ๊กต็อกพาโยมมาวัดเยอะแยะไปหมด จนไม่รู้จะว่ายังไงแหละ อาตมาก็ว่า เออ เนี่ย นี่เห็นไหม อานิสงส์เห็น นี่ชี้ให้เห็นทันตานะ เพราะวันนี้โยมธนิดา ควรจะคุ้มพร้อมด้วยคณะมาถวาย ต่อไปโยมจะต้องชื่อเสียงโด่งดัง ระวังดีๆ เถอะ เทวดาติ๊กต็อกจะชวนคนมาหาโยมเยอะนะ นี่แหละ ดีทางดีไม่เป็นไร เดี๋ยว ดีทางดี ญาติโยมทุกคนก็ดีทางดี ชื่อเสียงดี ชื่อเสียงมีชื่อเสียง ถ้าเกิดมา ถ้าเกิดใครไปเกิดเป็นนักร้องดีไม่ดี จะเป็นนักร้องมีชื่อเสียงโด่งดังทันทีเลย ก็ด้วยอานิสงส์ที่ถวายกลองเข้าวัดนี่แหละ